ก็คงไม่น่าจะได้เจอกันในฐานะ บี เอ็น เค กันสักพักหนึ่งเลยแหละ <laughs> หนูเพิ่งตัดสินใจทำอะไรสักอย่างไป ซึ่งมันเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตแบบชีวิตนี้ครั้งเดียวของหนูแล้วมีแค่ครั้งเดียวแล้วหนูเพิ่งปฏิเสธมันไปหวังว่าสิ่งที่หนูแบบทิ้งทุกอย่างอะมารวมอยู่แบบแบบ QUADLIPS อย่างเดียวแบบหนูทิ้งเยอะมากๆแบบว่างานหลายๆงานแล้วก็หลายๆโอกาสในชีวิตที่มันแบบมีครั้งเดียวเองมาขอให้ success กันแล้วกัน QUADLIPS หนูว่าถ้าเปรียบเทียบกับ setlist ของคอนคอน gen สามที่เป็น River Make Noise Melon Rumor อะที่มันติดกันสี่เพลงอะไรเงี้ยอันนี้หนักกว่า
好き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 จะกี่ครั้งและจะกี่ลมหายใจ ก็ยังรักเธอหมดหัวใจ 希望的リフレ
คือหนูอ่ะอ่ากำลังเข้าโปรแกรมลดน้ำหนักอยู่นะ แล้วหนูอ่ะไม่อยากจะไปคิดเกี่ยวกับเรื่องกินมาก หนูก็เลยมาไลฟ์ดีกว่า ไม่งั้นหนูจะอยากกินทุกอย่างไปเลย เพราะว่าตอนนี้เป้าหมายของหนูคือมีซิกแพคให้ได้ค่ะ เพราะว่า member สองคนมีซิกแพคแล้ว ก็เลยจะเหลืออยู่แค่อีกสองคนที่ยังไม่มี ก็เลยบอกว่าเฟม you should have six pack อะไรอย่างเงี้ยหนูแบบ มันก็เลยบอกว่า อืมทำได้ แต่ว่าแบบเฟรมเป็นคนหน้าท้องที่แบบว่า เหมือนหน้าท้องแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันใช่ไหม เพราะว่าหนูก็ไม่สามารถทำเป็นซิกแพคที่เป็นตอนๆได้ แต่ว่าผอมสุดของหนูอะแบบเอาผอมแบบผอมแทบตายเลยอะ หนูจะได้เว้า เว้า เว้าอย่างเงี้ยมา แต่หนูตรงเนี้ยหนูจะไม่ได้มา แบบผอมแทบตายเลยนะ ก็จะไม่ได้ ก็เลยแบบว่า ผอมสุดได้แค่นี้ <laughs> ใช่ แต่ตอนนี้เขาบอกว่าตัวบวมน้ำอยู่ว่ากินน้ำน้อย งงไหม งงประโยคนี้ไหม เออ ใช่ ซิกแพคเป็นตอนๆ อ่ะเดี๋ยวเปิดรูปซิกแพคให้ดู โอเค ถ้าถ้าเห็นรูปนี้นะ เฟรมอ่ะจะมีแค่ร่อง แค่ร่องตรงนี้แต่ตรงกลาง เฟรมไม่สามารถทำได้แหละ ซิกแพคเป็นตอนๆ ก็คือ feel ซิกแพคแบบเนี้ย ทำไม่ได้ ทำได้แต่ยาก เพราะไม่มีกล้ามเนื้อเลย มีแต่ไขมัน ใช่ใช่มันเลยยากมากที่จะมี ถ้าถ้าเอาตอนนี้นะ แต่ว่ามีมีแค่ส่วนเว้าได้แบบผอมแทบตายก็มีได้แค่นั้น จริงๆ พี่เทรนเนอร์คนนี้แบบเป็นเพื่อนเพื่อนก็ train อยู่กับพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็เพิ่งบอกว่า เออฉันโดนสั่งลดน้ำหนักแล้วนะ <laughs> เฟรมจะสู้ แต่เขาบอกว่าแบบเจอตัวจริงหุ่นดีอยู่แล้วนะ แต่แค่แบบในกล้องมันจะบวมขึ้นเท่านั้นเอง ตกแก้มจะหายไปแล้วนะ ทุกคนจะไม่เห็นแก้มแล้วนะ อ๋อใช่ มีคนถามมาว่าเดือนนี้แปลว่าจะไม่ได้เจอเฟรมในฐานะ บี เอ็น เค เลยเหรอ ใช่ <laughs> น่าจะไม่ค่อย บี เอ็น เค อีกนานเลยค่ะ ถ้างาน บี เอ็น เค สักพักหนึ่ง อืม ใช่ QUADLIPS อย่างเดียวเลย ช่วงต้นปีนี้นะ หนูก็ไม่ได้เจอ member แบบ บี เอ็น เค เลย หนูแบบเจอแบบ สวัสดีเพื่อนสวัสดีสวัสดี แค่เนี้ย แล้วก็แบบหายไปเลยอ่ะ อืม หนูกลัวว่าการที่หนูแบบหายไปเลย หรือว่าแบบว่า เออไม่มีงานวงเลยอะไรเงี้ย แล้วแบบโผล่มาอีกทีก็งานอีกทีที่ไกลเงี้ย หนูกลัวว่าบูบี้จะไปหาคนอื่นก่อน แต่มันก็ห้ามกันยากอะเนาะ เข้าใจกันได้ อืม อย่าไปนะไม่ล่ะ อุ้ยเข่าช้ำอะ อืม เข่าช้ำเลย แบบว่าโอ๊ยเจ็บ <laughs> มันเป็นการเข่าช้ำที่แบบว่าไม่รู้สิหนูเต้นกับ QUADLIPS ประมาณหกชั่วโมงแบบไม่พักเลยไม่พักเลยแบบ ไม่พัก <laughs> แต่ว่าฉันไม่พักอะอย่างเงี้ยแบบโอ้ ครูคะพักหน่อยได้ไหมอะ <laughs> แต่ว่าแบบมันไม่มีเวลาแล้วไงก็เลยแบบต้องสู้จนถึงตอนนั้นแล้วแบบคือตอนแรกอะเขาเขาก็คอมเมนต์หนูว่าทำไมดูเหนื่อยจังแบบตอนเต้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมช่วงช่วงแรกยังไหวอยู่ช่วงกลางๆอะดูแบบไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยเขาบอกว่าบอกว่าทำไมเธอดูเหนื่อยจังอะไรก็บอกก็แบบนี่ก็ตอบไปได้พอวันเนี้ยคืนเมื่อวานหนูคุยกับรุ่นพี่ใช่ไหมรุ่นพี่รุ่นพี่หนูอะก็ตอบว่าเออพี่เพิ่งปจดมาเลยอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็แบบว่าเอ๊ะเราก็มีอยู่นี่หว่าก็เลยถามว่าการที่แบบเราอ่อนแรงเงี้ยมันเกี่ยวกันไหมกับที่แบบวันนั้นของเดือนมันมาอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าอืมใช่อ๋อก็ว่าทำไมว่าตอนมันเต้นหกชั่วโมงแล้วมันไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยปกติไม่ใช่คนแบบสุขภาพไม่ดีอะแบบว่าเป็นคนที่แบบฮึดเอาตายอะ QUADLIPS หนูว่าถ้าเปรียบเทียบกับ setlist ของ gen สามที่เป็น River คอนคอน gen สามที่เป็น River Make Noise Melos แล้วก็อะไรวะเพลงอะไรอันนี้คือเพลงอะไร Rumor อะที่มันติดกันสี่เพลงอะไรเงี้ยเอ่ออันนี้หนักกว่า <laughs> หนักกว่าแบบหนักกว่าแบบเหนื่อยมากเพราะมันเต้นติดกันหลายรอบด้วยแหละแบบไม่พักเลยก็แบบ หนูแบบจะเป็นลมแบบยังไม่เป็นลมขนาดนั้นมีอารมณ์ช่วยแต่ว่า <laughs> เออ ไม่ไหวแล้วแต่พี่ๆเขาโหดมากเลยนะแบบว่าญี่ปุ่นกับญี่ปุ่นประเทศอะไรนะอินโดฟิลิปปินส์แบบโอ้ <laughs> ฉันเล่นอยู่กับประเทศอะไรอยู่เนี่ยอะไรเงี้ยแบบโอ้หนักมากเก่ง ไม่ได้ไปดูคอนเสิร์ต Tattoo อ่ะ เศร้าอ่ะไม่ว่างอ่ะ แล้วพอผุนผึงว่าหนูเพิ่งตัดสินใจทำอะไรสักอย่างไปซึ่งมันเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตแบบ ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันแบบ มันเป็นชีวิตครั้งเดียวของหนูใช่ใช่ชีวิตนี้ครั้งเดียวของหนูแล้วมีแค่ครั้งเดียวแล้วหนูเพิ่งปฏิเสธมันไปแบบ อย่างนี้เลยอ่ะหนูร้องไห้มาแล้วแต่ว่าแบบไม่เป็นไรอันนี้สำคัญกว่าก็เลยแบบ <laughs> ทุกคนรู้ไหมว่าแบบว่าแบบอยากแชร์ moment ตอนนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวลืมเล่ามันเพิ่งมี something มาค่ะโคตรเงียบงำก็เหมือนกับว่าเขาแบบเหมือนต้องเลือก choice หนึ่งกับ choice สองอะไรเงี้ยก็เลยแบบเลือก choice สองไปอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่า <laughs> choice หนึ่งก็เสียไปเลยอะไรเงี้ยมันเหมือนในเนี้ยมันเกี่ยวกับที่โรงเรียนหนูไงไปขึ้นคอนแทคทัวร์เออไม่ใช่ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับทัวร์เป็นแบบของโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยไงคือหนูอยู่มาสิบสองปีใช่ไหมแล้วหนูก็เป็นคนแบบตัวตั้งตัวตีว่าจะจะเอาอันนี้นี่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 แล้วแบบทุกคนก็เห็นด้วยอะไรเงี้ยเหมือนแบบเหมือนนำว่าแบบว่าเออเอาอันนี้นะแล้วก็ไปคุยกับผู้ใหญ่มาเยอะมากเลยแล้วสุดท้ายคือไอ้วันสำคัญนั้นนะหนูไม่อยู่เออแล้วแบบเออประชิมไม่อยู่เนี่ยแหละก็นั่นแหละค่ะไว้หนูถ่ายรูปหรือว่าทำพิธีการอย่างนี้ก็คงมันมันย้อนกลับมาไม่ได้แล้วแหละแต่ว่าแบบช่างมันเถอะเข้ามหาลัยให้ได้ก่อน โอ้ มีหลายอย่างที่อยากให้รอติดตามใน QUADLIPS เลย หนูภูมิใจกับงาน งานที่จะปล่อยในปีนี้มากๆเลย แต่ว่า ไม่รู้สิ รอติดตามนะ ต้องต้องรอติดตามนะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งหายไปนะ ขอหาย ขอหายไปเทรนด์ก่อนได้ไหม หวังว่าในปีนี้นะ เป้าหมายที่หนูคิดไว้คือ หวังว่าสิ่งที่หนูแบบทุ่ม ทุ่ม ทุ่มทุกอย่างแบบว่าแบบทิ้งทุกอย่างอะแล้วมามารวมอยู่แบบแบบ QUADLIPS อย่างเดียวแบบหนูทิ้งเยอะมากๆแบบว่างานงานหลายๆงานแล้วก็หลายๆโอกาสในชีวิตที่มันแบบมีครั้งเดียวเองอย่างไรวะคือมันไม่ใช่มามันไม่ใช่ปัจฉิมอะเอออันนี้มันตัดไปอีกเรื่องเพราะว่าปัจฉิมมันคือของของที่บ้านหนู แต่ว่างานหนึ่งมันมีงานหนึ่งที่มันมีแค่ครั้งเดียวในชีวิตนี้ซึ่งหนูก็ทิ้งมันไปแล้วก็แบบเออแบบ QUADLIPS คือมันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ไปแล้วเมื่อปลายปีนี้เลยอะ ใช่หนูก็หวังว่าสิ่งที่หนูทิ้งมาทั้งหมด ไม่รู้ว่ามันมากพอไหมแต่ว่าแบบมันขอให้ success ก็แล้วกัน <laughs> อะไรสักอย่างที่หนูทิ้งไปนั่นแหละแบบว่าแต่ก่อนนั้นเนี่ยเพิ่งทิ้งอะไรสักอย่างไปนี่แหละจำไม่ได้ละลืมตั้งตารอเลยรอเลยมีเพลงหนึ่งหนูแบบภูมิใจมาก แต่ว่า spoil ไม่ได้ก็ไม่ spoil อย่าอย่าคือหนูอ่ะโดนมีไฟบังคับมาอยู่อย่างสองสามอย่างเกี่ยวกับการลดน้ำหนักมาด้วยแต่ว่านั่นแหละต้องทำให้ได้นอนหลับฝันดีนะคะ ก็คงไม่น่าจะได้เจอกันในฐานะ บี เอ็น เค กันสักพักหนึ่งเลยแหละ <laughs> ฝากติดตามด้วยค่ะ อุ้ยแล้วก็จะ เออ ไม่มั้งคิดว่าตอนแรกคิดว่าจะเปลี่ยนสีผมแต่ว่า ไม่ไหวละ เจ็บหัวมาก
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.